สวัสดีครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ วันนี้สิมาแนะนำวิธีการมัดยางรุ่น1ขีดนะครับ 1ขีด 1ขีด4หนนะครับ ขนาด4หน4หน18เซน มาตรฐานเลยนะครับ อันดับแรกให้ ต่อยางครับ ต่อขอละ2เส้น ยางต่อขอละ2เส้น <coughs> วิธีการนวดลำตัวผมลงไปอยู่นะครับผม เฮ็ดแบบเดียวกันเนาะ ถ้าอยากให้ดีเอา ตัดยางใน ตัดเป็นเส้นยาวๆแล้วพันไว้นะครับ ถ้าไผบ่ฟ้าวเนาะ เฮ็ดข้ามคืน ไว้จักคืนหนึ่งก็ได้ หรือสิมัดจักชั่วโมงหนึ่งหรือ มัดแล้วก็นวดคราวหนึ่งแล้วก็ออกมามัดยางนะครับ จะดีมาก เฮ็ดสดๆก็ขึ้นเนาะครับขี้เจียผม พันคือเก่านะครับ พันแบบเดียวกันครับ บั้งละ20บาทเนาะบั้งละ20บาทบั้งละ10บาท พันเสมอไปเลย เฮ็ดบ่ยากครับสูตรขี้เจียผม FC ท่านใดอยากได้ขี้เจีย ก็ สามารถทักทายเข้ามาทางเพจได้เด้อครับ ทักทายเข้ามาทางเพจ เพจบ่าวต้นคนศรีสะเกษ หรือ Facebook TON นะครับ Facebook TON ต้นบุรกร เป็นภาษาอังกฤษนะครับ TON แล้วก็ตามด้วย ตัว B B U B U R A K O N บุรกร ยางที่ผมใส่ก็สามารถสั่งซื้อได้เด้อครับ จากช่างต้น เป็นยางแบบดีเนาะ เป็นยางแก้ว ยี่ห้อ TO บริษัทเดียวกันกับ MP นะครับ บริษัทเดียวกันกับ MP เป็นยางแก้ว ข้อดีของเขาก็คือสามารถ มัดบั้งไฟและเก็บบั้งไฟไว้ได้โดนนะครับ เป็นอาทิตย์2อาทิตย์นี่ ข้ามคืนก็บ่เป็นหยังนะ ตัวนี้ผมจะใส่ เหล็กค่อนข้างใหญ่นะครับพอดีว่า หาเหล็กพอดีบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็ใส่ได้คือกันครับ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของช่างเนาะ ตัวนี้ผมใส่อยู่8มิล เหล็ก8มิล เจาะอยู่10เซนนะครับตัวนี้ บั้งไฟความยาว18เจาะ10เพราะว่ามันเป็นเหล็กใหญ่มันสามารถเจาะสูงได้เนาะ หรือผู้ใดสิเจาะเก้าก็ได้นะเจาะเก้าก็ขึ้นคือกัน แต่ผมเฮ็ดผมเจาะ10เนาะ ตะปูหาก็ใส่ได้เด้อครับตะปูหา แต่ว่ามันก็ อาจจะขึ้นบ่สุดปานใด คันเฮ็ดสด คันข้ามคืนก็น่าจะได้อยู่ ถ้ามีเหล็กใหญ่กว่าตะปูหาแหน่จักหน่อยก็ได้นะครับ สามารถใส่ได้ แต่ว่าตะปูหาห้ามเจาะเกิน9เซนนะครับ เกินเจาะเกิน9เซนนี่ แตกอย่างเดียวนะครับ แต่บางเทื่ออาจจะขึ้นแต่ว่าโอกาสแตกหลายนะครับเพราะว่าช่างต้นเคยลอง FC ท่านใดอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อครับ จักหน่อยสิเป็นหน้าว่าวนะ สิพา FC แล่นว่าวครับจักหน่อย หน้าหนาว เดือนตุลานี่ก็ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ บ่าวต้นก็เฮ็ดว่าวไว้หลายอยู่ครับ สามารถสั่งได้เมตร50ขึ้นไปครับ สามารถสั่งได้ จนฮอด3เมตรเนาะ ช่างต้นเฮ็ด ขาดหายไปหลายดวงครับ เจอลมนรกแตก ตุลาแน่ สองห้องแน่นะครับ ขาดหาย เสียดายอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดนำหาก็บ่เห็นพี่น้อง หลังจากที่เรา มัดยางเสร็จเรียบร้อยเราก็รีดครับ เฮ็ดคือจั่ง บั้งละ5บั้งละ10นั่นล่ะครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จ หม้องหัวหม้องมันก็เฮ็ดคือกันเบิดครับหยอดกาวไป พันเสมอไปเลย สูตรช่างต้นครับ วิธีการจุดกะ บั้งนี้18เจาะ10ตัวนี้ผมจุดต่ำเลยนะครับ จุดต่ำเลย แบบโหดนะครับสูตรนี้โหด ขึ้นแบบโหดครับแต่ว่าบ่แตก เพราะว่าผมทดลองหลายเทื่อนะ สูตรนี้ ที่รี่อย่างเดียว ลูกค้าผมหลายคนผมก็แนะนำไปเนาะครับเพิ่นก็ไปเฮ็ดก็ขึ้นนะครับ เป็นหน้าที่พึงพอใจเพราะว่า สูตรนี้มาตรฐานอยู่แล้วครับ บั้งไฟทุกบั้งก่อนสิออกจากมือช่างก็ได้ความมาตรฐานก่อนนะครับก่อนสิได้ออกไป เฮ็ดทดลองจนว่ามันดีพุ่นนะครับ จะได้ไปสู่ ลูกค้า สร้างให้เต็มที่นะครับ มันก็อยู่ที่ความหมานของคนนำแน่ มือหมานมือบ่หมานนะครับขนาดสร้างไปเองก็ยังหมานแน่บ่หมานแน่ หลังจากนั้นให้เราเทปหนังไก่ครับ พัน ย่างไว้ เทปหนังไก่มันจะดีนะครับ เฮ็ดให้ บั้งไฟ ถอดออกได้ง่าย แล้วก็ เฮ็ดให้บั้งไฟเวลามันไหม้นะครับ เวลามันไหม้ กาบกล้วยมันสิบ่กินโบกนะครับโอกาสกินโบกยาก พันไปเลยครับสองชั้น เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยในการบ่ให้ไฟไหม้ยางนะครับ บ่ให้ไฟไหม้โบก แต่พยายามดึงเข่งๆครับ เปลี่ยนอันใหม่กันครับ <laughs> บ่ไหวขาดดุ เทปนี้ก็สามารถสั่งซื้อนำบ่าวต้นได้เลยครับ มีครบ สีขาว สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ สีเหลืองก็มีนะครับ แต่ใครอยากได้ สามารถสั่งซื้อได้ อุปกรณ์ครบชุดนะครับ เอา บ้าเอ้ย ระวังนิดเด้อครับพี่น้อง เวลาพัน หลุดมาติดหน้านี่ เจ็บย้อนอยู่เด้ครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ บั้งไฟ <coughs> เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราตัด กรรไกรตัดไปเลยครับ ตัดหม่องหัวมันออก เพื่อความสวยงาม เล็มๆออก แต่ไผมักนะครับ บางคนเพิ่นก็มักหัวแหลม มันก็ได้นำกันเบิด นี่ครับ เป็นอันเสร็จ อึ๊บ ก่อนไปจูดก็แต่งหัวมันแหน่จักหน่อยครับ ปาดหัวมันออก ปาดเอาขี้เจียหม่องหัวมันออก เอาขี้เจียแปะเข้าไปใหม่นะครับ มันสิเฮ็ดให้บั้งไฟเปิดสมบูรณ์นะครับ บั้งไฟสิบ่มีปัญหาเลยล่ะ คันเฮ็ดแบบนั้น เพราะว่าบั้งไฟเฮามัดไว้ดนนะครับ ทีนี้ขี้เจียมันเป็นก้อน มันสิมีปัญหาครับ เวลาเฮาไปจุดแล้วเฮา ช่วงมันสิถอดโบกเนาะ มันสิมีปัญหา เป็นหยังหลายคนต้องใส่มือหัวนี่ล่ะครับ ปาดเอาขี้เจียหม่องนี้ออกนะครับ หม่องแข็งๆ แต่หัวมันออก ก่อนสิจูดก็เอาหาขี้เจียแปะเข้าไปใหม่นะครับ บ่ซั้นก็เฮ็ดมือหัวใส่มัดใส่กระถุงก็ได้ ตัวนั้นมันสิเฮ็ดให้บั้งไฟถอดโบกดีกว่ากันนะครับ ความเสี่ยงสิบ่หลาย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจให้บ่าวต้นคนศรีสะเกษด้วยครับ ขอบคุณครับผม เจอกันใหม่ครับ